ชอบอะไรที่สุดของตัวเองครับ
อืมน่าจะเป็นหนวดครับถ้าเกิดพูดไปความจริงเลยดูมันเติบโตดูมันเติบใหญ่บางทีผมก็รอเขารับปริญญาครับว่า อยากจะรู้ว่าเขาจะดูแลชีวิตตัวเองได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยคุยกับหนวดตัวเองไหม
เคยครับผมแต่มองไม่ค่อยเห็นนะ มันชอบหนีผม ไม่เห็นสักที
เป็นคนติดอะไรมั้งครับติดเพื่อนติดแฟนหรือติดอะไร
ไม่ติดอะไรเลยไม่ติดแบรนด์เนมไม่ซื้อของนาฬิกาก็ไม่ติดไม่ติดอะไรสักอย่างเลยติดอย่างเดียวคือ ติดติด ติดหวีครับเป็นคน
อ๋อ
ชอบตกแต่งทรงผมก็ติดหวี
ขอคำคมคติประจำใจหน่อยในฐานะที่เราเป็นรปภ
ถ้าหาทางออกไม่เจอ ให้ไปออกที่ทางเข้าครับ น่าเงียบนะ มันผิดตรงไหน
กูกูขอโทษกูขอโทษกูส่งเร็ว
ไข่โปสเตอร์เหรอ นวลนาง
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว
สี่สามสองหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยแต่วางข้างบนอยู่เลย มันอยู่นะ
ผมถือว่าคุณมีความพยายามคุณนาม
ใช่ผมพยายามจริงอันนี้ผมผ่านไหม
ไม่ผ่านครับ
ชีวิตของเรา จะไปเป็นยามสักนิดสักหน่อย ก็เป็นไม่ได้ ส่งไปรษณีย์ดีกว่า อืม กินเหมือนอาหารทะเลครับ อืม ตอบครับหอยลายอบแห้ง
ที่จังหวัดอะไรครับ
สมุทรสงครามสคร
ถูกต้องครับ
อุ้ยจังหวัดถูกหรือว่าอันนี้นี่ถูก อ๋อของถูก
ของถูก
อันนี้ อันนี้กะปิครับ
ลองดูอีกทีนึง
ได้กะปิกับปลาร้าครับ ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ชีส
เออเอออ๋อแบบเหมือนนมบูดอ๋อแบบเหมือนนมบูด